วันนี้ผมจะเอา ไอ ดี รองของผมนะครับไปสู่ rank ใหม่นะครับก็คือแรงค์อีลีทฮีโรอิคนั่นเองนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นครั้งแรกของ ไอ ดี นี้นะครับผมที่เราจะไปขึ้นกันบอกเลยว่าเป็น ไอ ดี ร่างทรงของอุ้มเมอร์นะครับก็จะมีเพื่อนๆของอุ้มเมอร์นะครับเล่นแต่ก่อนนะครับ เจ เจ จานวอนและก็น้องๆใน clan นะครับที่เล่นไต่แรงค์ให้แต่วันนี้เจ้าของ ไอ ดี จะกลับมาโชว์แล้วก็จะกลับมาพังงานแล้วครับทุกคนผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ากดแรงตอนกลางคืนเนี่ยมันจะตึงแค่ไหนกันเชียวเดี๋ยวเราก็ต้องแบบรอดูกันสักหน่อยนะครับว่ามันจะตึงหรือเปล่าหรือมันจะตึงแค่ไหนหรือเปล่าเอาพูดกับกันแล้วจังหวะนี้เราไปลุยกันเลยดีกว่า เบรกทุกคนก่อนนะครับ skill ตัวละครที่ผมเอาไปในเกมนี้เนี่ยก็คือทัตสึยะนะครับอันโตนิโอซานีไนลีสัตว์เลี้ยงเป็นนกนะครับส่วนไอเทมเสริมเนี่ยคือกองไฟนั่นเองนะครับเซตสายบูที่จริงใจอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเซตนี้ very good สุดๆใน rank solo เรดโพชั่นบริการเติมเกมแบบมืออาชีพนะครับราคาสุดคุ้มสุดประหยัดนะครับผมและเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเติม Free Fire และเพชรจะแดงนะครับเพราะว่าทางร้านเนี่ยจดทะเบียนแบบถูกต้องนะครับผมทุกคนดูเติมราคาหลักสิบได้เพชรราคาหลักร้อยอ่ามีเติมเกมอื่นด้วย Ragnarok พับ จี อาร์ วี Mobile Legends แล้วก็ Valorant นะครับมีหมดเลยนะครับร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนเลยนะทุกคนเปิดยันดึกครับน้องๆแล้วก็มีจำหน่ายบัตรอื่นด้วยนะครับ Garena Shell Razer Gold Grab ก็มีนะครับผมลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้แล้วก็บอกว่ามาจากช่องเมอร์ด้วยเขาจะได้มาจ้างผมต่อ เดี๋ยวเกมนี้เราต้องไปวงฟ้ากันสักหน่อยนะครับผมทุกคนเป็นวงที่คนเดือดสุดนะ วันนี้เราจะมาพิชิตไงก็ขอแบบเดือดๆหน่อยแล้วกันนะครับช่วงต้นเกมเดี๋ยวท้ายเกมค่อย save เลยหา kill นะครับเพื่อความชัวร์ของเรานะฮะ โอ้โหคนโดดเยอะว่ะเราจะไปถึงบ้านกลางหรือเปล่าวะเนี่ย ดูทรงผมไม่น่าจะรอดนะทุกคนนะถ้าไปบ้านกลางปุ๊บผมน่าจะแตกชัวร์อุ๊ยและแม่นางเฉิงตู่ด้านหน้าผมเก็บปืนก่อนเลยอ่ะแล้วได้ซองซองมาแบบนี้ยิงดิครับรออะไรปิดไอวอลมาครับแล้วเก็บฟาร์มาก่อน หนึ่งกระบอกซูมสะกดกูไป ซูมสะกดกูไป เดี๋ยวมีตัวรันมาครับด้านล่างเรา ยิงไปก่อนตรงนี้บอกเลยว่าเจ็บหนักปาดอีกรอบแต่ยังไม่ตาย ระเบิดครับผมปีดไอวอลแบบนี้ก็เสร็จดีครับน้องเสร็จพี่ดีครับน้องเสร็จพี่ดีครับน้องเรียบร้อยครับผมหนึ่งคิว
Double kill.
จ่อไปเลยมีของอะไรเก็บบ้างอุ้ยพ่อหนุ่มเสื้อขาวพ่อหนุ่มเสื้อขาวโดนเก็บไปเด็อุ้ยมีตัวม้าผมชิบหายแล้วกระสุนผมหมดไง
Triple kill.
บันไลและงานนี้แม็กซิครับผมเก็บก่อนเลยแล้วกัน ชั้นแรกเลยชั้นสอง วันนี้ไงเจอแล้วครับทัศยาไปก่อนปาไป ปึ๊บไม่โดนปาดไปอีกโดนหัวไปดิโดนหัวไปดิน้องขอชาร์จเลยแล้วกันอุ้ยโทก้อนโทก้อนเอาโทก้อนก่อนนี่โดนแน่เอาติดติดโซเนียก็ไม่กลัวน้อง
Quadra kill.
มาครับมีตัวมาเปิดไปก่อนตรงนี้โอ้โหโอ้โห คิงฟิตปาดไป ผมว่าไม่น่าจะชัวร์แล้วว่ะปิดได้วอลก่อนแล้วกัน พันยาครับผม ออกไงแล้วนี่ บันเทิงเลยครับผม skill ในรีซะด้วย รี magazine ก่อนนะครับผม ลองโทก้อนจอดิ หมดแม็กจะหมดหรือเปล่า โอ้โห หมดแม็กกิ้งครับผม ผมว่าเราต้องแชร์ อาร์ พี จี ว่ะ ดูก่อนเฮ้ยขอขึ้นบนแล้วครับผม ยิง อาร์ พี จี ได้ ไป สองนัดไปเลยครับผม สวยงาม ลงล่างแล้วจ้า ถอยก่อนเด้อ อุ้ยแล้วโดดตามลงมา โดดตามมาไม่กลัวครับผม ปาดไปทางนี้ ไอวอลก่อน ปาดมาอีก ทาสุยาครับผม เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห เดือดจัด เดือดจัด ตรงนี้เดือดจัด แบบนี้ต้องวิ่งถอยอย่างเดียวแล้วแหละทุกคน กระสุนผมไม่มีแล้วอ่ะ นาน่าก็แบบยิงกันเดือดเกิน ไปครับผม วิ่งยาว ถอยก่อนได้ปูดนะ ว่าเราไปแลกกระสุนลูกซองกันดีกว่าครับ แต่ต้องระวังนะ เพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยมันแบบเมืองใกล้วงฟ้านะครับ น่าจะมีตัว เดี๋ยวผมตั้งไอวอลแล้วก็แลกของเลยดีกว่า มา ไอวอลตั้งครับผม เกาะสี่สวยงาม อุ้ยแลกชิปด้วย เอาให้หมด เอาให้หมด นี่ของดีครับ อุ้ยมีตัวยิงกัน กระสุนลูกซองอยู่ไหน ด่วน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  ด่วนด่วนพี่มาแล้วน้อง อ่าแล้วเจอกันหน่อยครับ เปิดไปตรงนี้ สวยงาม
Unstoppable!
ตัวหนึ่งด้านหน้าเรา นี่ไง พ่อหนุ่ม สวัสดีครับผม เปิดไปก่อนเลยโดนหัวไปหนึ่งเม็ดโทก้อนสักมา เรียบร้อยครับผม
Rampage!
ของดีทั้งนั้นเลยว่ะ นี่เหรียญพันสามครับผม ในโดนไม่มีตัวเลย อุ้ย มีเสียงตัวครับวิ่งด้านบนครับยิงไปก่อนเลยตรงนี้สองนัด อ้าวหลบครับ หลบ หลบ เอาดิ ไปไหนเอ่ย เอาแล้วเหมือนจะกระโดดลงนะคะทางฝั่งด้านหน้า ไปดี มาครับสวัสดีครับเพื่อน เปิดไปก่อน ตรงนี้นี่โดนไปเน้นๆ
Killing spree!
มีตัวครับผม โผล่มา ไม่โผล่ อาร์ พี จี ยิงก่อนเลยครับ ยิงดีครับผม สองเมตร
Killing spree!
เรียบร้อย แตกไปอีกหนึ่งครับผม อุ้ยเก้าคิวแล้วว่ะ โหเกมนี้แค่แบบเล่นให้ประคองอันดับไปได้นะครับผมทุกคน ก็ถือว่าแต้มบวกไปชัวร์แล้วแหละ คือดีเลย ถ้าไม่ตายตอนนี้นะ แต่ผมบอกเลยว่าผมไม่ตายครับ เพราะว่าผมเอาจริง อูเมอร์จริงอะครับผม หมดก๊อตไงทุกคน เอาจริงด่านนี้ก็แบบไม่ได้เล่นใน rank solo มานานมากนะสำหรับนิคมโลกลางนะครับ ก็คิดถึงอยู่เหมือนกันนะครับ มีตัวแล้วหน้าเปิดไปก่อน คิดถึงด่านนี้อยู่เหมือนกันนะทุกคนนะ นี่ครับผม ส่วนใหญ่ได้เล่นแต่แบบทีมไง กลับมาเล่นโซโล่แบบนี้มันเลยครับผม ปล่อยโดนไว้นะหน้าครับผม อ่า แล้วเหมือนจะดักเราซะด้วยไง ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยครับผม ต้องไปโชว์กันสักหน่อย อยากให้เราโชว์สเต็ปก็ไม่บอกนะเพื่อน love แล้วเหมือนเขาจะวิ่งไปแล้วนะครับ ขึ้นด้านบนดีกว่า จะไปไหนเอ่ย ไม่เห็นแฮะ อ๋อนั่นไงเจอแล้วครับผมเปิดไปก่อน จะขึ้นรถเหรอยิงรถก่อนเลยเอาจะไปไหนจะไปไหนเพื่อน จอดรถก่อนแล้วกันครับผม โอเคเดี๋ยวเขาแอบขึ้นรถนะฮะ ไอ้ตรงเขตทหารคือแบบดีมากนะทุกคนนะสังเกตตรงโต๊ะนี้นะครับจะมีของแบบฟาร์มอย่างเยอะผมบอกเลย มีตัววิ่งมาฮะด้านหน้าน่าจะตัวเดิมเพิ่มเติมโอโจด้วย ของฟาร์มตรงเขตทหารนะเป็นโต๊ะจีนเลยนะครับวางไว้ผมว่านะเพื่อนๆถอยก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของเรา ถ้าอยู่ต่อเลยได้ไหมเนี่ยเราน่าจะได้แบบไปเฝ้านอนคุยกับร่างมะม่วงนะ ทั้งแสงฝั่งนู้นเหมือนจะมีคนเปิดครับผม ได้เวลาไปแจมแล้ว ว่าอยู่แถวนี้ชัวร์ ฝั่งเต็นท์ไม่มีไม่โผล่ไม่มา อ๋อนี่ไงยิงกันแล้วครับผมนี่ไงผมว่าแล้วต้องมีตัว ทั้งแสงโดนเปิดไงอูลาพีจีครับยิงกันก่อนโอ้เรียบร้อยสกาไปการโรดอนด้วย น่าจะเลเวลเจ็ด อ่าเจอกันละเปิดไป อือหือ อาร์ พี จี ครับผมยัดไปก่อนยัดไปก่อนเปิดโอ้โหไม่โดน อาร์ พี จี โอ้ยทัศยะ skill เหมือนเราปะเนี่ย ไปไหนแล้วเอ่ยปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้หรือเปล่า อ้าวหายว่ะ โอ้ยด้านหน้าด้านหน้า ตัวนึงอยู่ไหนอะทุกคนอ๋อนี่ไงเจอแล้วเปิดไปครับผม โอ้โหโอ้โห ไปแล้วจ้าทัศยะก่อนแล้วกันจังหวะนี้ถอยยาวๆ ถอยยาวๆไม่สู้ครับไม่สู้ บอกเลยว่าไม่สู้เอาจะไปไหนเพื่อนจะไปไหน รอยาวๆผม ไป ไม่โดนว่ะ ไปเลยเพื่อนเปิดไปก่อนครับตรงนี้เน้นๆ อาร์ พี จี จ่อเลย ไม่โดนว่ะ ขาดแค่ไม่กี่เมตรนะ มีคนปล่อยโดนมาหน้าเราครับผม ถามว่าผมกลัวหรือเปล่ากลัวอยู่นะอ้าวจะยิงปุ๊บแล้วโดนหายเลย ปล่อยโดนคืนไปดิครับรออะไรจังหวะนี้ บูยาต้องเป็นของเราเกมนี้ไม่ยอมปล่อยครับบ้านหน้าเหมือนจะมีตัวนะครับ ตั้งกระดักระเบิดกันดีกว่า นี่วางตรงนี้เลย โป๊ะโป๊ะนี่วางไปเลยครับผม ในบ้านหรือเปล่าวะปึ๊บไม่มี แสดงว่านายอยู่แถวๆรั้ว อ๋อเจอแล้วตรงหินเปิดไปครับอือหือ ไอ้อุ้มพลาดได้ไงวะช็อตนี้อุ้มเมอร์พลาดเฉยเลย ยิงไปก่อนนะเมื่อกี้น่าจะโดนหัวนะตัวบนหินนะระเบิดไปแล้วกัน เขายืนแบบโล่งมากนะครับแต่เรายิงแบบไม่โดนหัวทุกคน มายิงตัวนี้แทนแล้วกันขอแก้มือ
Killing spree.
มาดิโดนหัวไปดิอุ้ยลังลังลังอันยาผม จะวัดเหรอน้อง จะวัดเหรอน้องเปิดไปเปิดไป ขอหัว ขอหัว ตายนะครับผมเห็นโซเนียขึ้นแล้วจะชุบตัวเองเหรอน้อง บอกเลยว่าไม่ได้ชุบ โคก็ซ้ำไปเลยครับผม
Killing spree.
มาดิ ปิดวอลไปก่อนครับผม เอาแล้วสิบเอ็ดคิวแล้วเหลือแค่สามคนสุดท้ายครับ รวมเราไปด้วยนะ แต่บอกเลยว่าที่หนึ่งพี่ขอ ตรงไหนเอ่ยอ่านี่ไงพ่อหนุ่มเสื้อเหลืองคนเมื่อกี้โดนหัวไปดิอ่าจุ๊บเหม่ง จุ๊บเหม่งได้จุ๊บกระสุนแทนแล้วจังหวะนี้
Killing spree.
ตัวท้ายผม เอาอยู่ที่เดียวกัน ขอหัว อาร์ พี จี ครับผม อาร์ พี จี ขอหัวไม่โดน อาร์ พี จี จับอีก อาร์ พี จี อาร์ พี จี ไม่ได้ไม่เป็นไร เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมพาเล่นไฮไลท์กับตัวนี้เว้ย มา มา ปึ๊บโดนหัวไปหนึ่งเม็ด ขอโฟกัสยัดไป ปึ๊บไม่ได้อีกรอบเอ้ย เม็ดเดียวไอ้อุ้มตายเลย ไม่ให้โอกาสกันเลยเหรอวะน้อง ยังขึ้นนะครับแรงอีลิทฮีโรอิกนะครับผมบวกมา สี่สิบเอ็ด แต้มเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับผมจนอันดับที่สองได้มาทั้งหมด สิบสอง คิวนะครับก็ถือว่าภารกิจเราสำเร็จนะครับพายดีลองขึ้นแรงค์ใหม่จนได้นะครับผมในคลิปนี้นะฝากการกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายทุกคนเจอกัน